น้อง เอียงอ่ะ นี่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  มา ฮึ ฮึฮึ นี่นี่นี่ นี่ บักไงอีกแล้วพี่น้องนี่หมันพอสมควรเลยพี่น้องมือนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมและท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านครับ มื้อนี้หนุ่มอีสานก็ได้พามา หาไม้ใส่หนูคือเก่าพี่น้องครับผม มื้อนี้มา ชุดใหญ่ครับไฟกระพริบเลยพี่น้องจัดมาเต็มระบบครับ มาหมายป้อยคือเก่าเลยพี่น้อง ทางเขามันเป็นเป้าอ้อยที่ว่าหนุ่มอีสานเคยพามาใส่กลับครับแต่ขี่ขี่เขามาทางไหนๆอีกพี่น้อง นี่ครับผมมื้อนี้ก็ จัดเต็มระบบเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือบ่วงรูดครับ นี่พี่น้อง กับ กับสิบหลังคือเก่าแล้วพี่น้อง กับไอ้ไม้นุ่มอีสานสิบหลังคือเก่าแล้วครับ ส่วนเงี้ยมื้อนี้ ก็มีนานา เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์มาบอกหนุ่มอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ไฮไลท์มันอยู่น้ำเงี้ยเพิ่นว่าพี่น้องหน้าเพิ่นว่าครับ เพิ่นให้ เพิ่นบอกหนุ่มอีสานให้เอาไปตากแดดก่อนครับมันจังที่ บ่หล่อหมดเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันเป็นสดๆอยู่นี่มัน มันหล่อหมดท่านไอ้ มันนี่ครับ หนุ่มอีสานก็เลยลองไปตากแดดเบิ่งสองแดดพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าก็หอมอยู่พี่น้อง หอมครับ หอมออกมันๆอย่างน้อยพี่น้อง คือปกข้าวนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มอีสานเดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องว่าที่ ได้ผลบ่พี่น้องแต่ นาย เอฟ ซี เราก็ว่า เข้าดีครับ เดี๋ยวหนุ่มอีสานจะมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกับนี่ครับผสมกับ หำครับ หำอ่อนพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้นะครับผม นี่แหละพี่น้องไม้ ด้านหลังหนุ่มอีสานนี่แหละครับ ตอนแรก หนุ่มอีสานว่าเป็นสายพี่น้องขึ้นมาเบื้องหลังโบแมนครับเพิ่นถมที่ไว้ซื้อพี่น้องทั้งนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ด้านล่างนี่เป็นต้นปาล์มหน่อยครับ ไปพี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปกันเลยครับ เออ มาพี่น้อง หนุ่มอีสาน <coughs> ง่ายมาไอ้ง่ายไม้มา ใส่ไม้ป้าอ้อยพี่น้อง ทางผุ่นโบค่อยมีทางครับผม มาลองเบิ่งไม้ป้าอ้อยครับ แล้วหนึ่งน้ำพี่น้อง ได้ครับ หลังที่สอง หนุ่มสารไทยนี่พี่น้อง ครับ ห้อยมันมาเล่นมาดุดอยู่ครับนี่ครับ ห้อยมาดุดหญ้าเล่นอยู่พี่น้องครับ หนุ่มสารก็ได้ใส่ทิ้งไว้ครับหลังนึงครับ ไปครับหลังต่อไปพี่น้อง ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง บ่ค่อยมี ห้อยคุยไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนุ่มสารนี่ใส่ไว้สิแล้วครับ ใส่ไว้เป็นเตียนพี่น้อง พี่น้อง วิธีห่างครับ อันตรายแน่อย่างน้อยเด้มันมีฟันครับ ระวังให้ดีๆครับ มีการเดี๋ยวทำห้อยไปจากน้อยพี่น้อง มีการอยู่ปกเลยพี่น้องเด้อปล่อยแบบซีเลยครับ ไปครับผม พี่น้องครับผม ห้อยคุยครับนี่พี่น้องห้อยกัดหญ้าอยู่ครับผมนี่ ฟองแลนออกมาทางนี้พี่น้องนี่ครับฟองแลนมานี่แล้วพี่น้อง นี่มีการถิ่มไว้นี่จากหลังครับ นุ่มอีสานดีใส่บ่วงลวดด้วยพี่น้องหลังนี้ครับนุ่มอีสานเห็นทางมัน นุ่มอีสานใส่นี่ครับบ่วงลวดครับ ใส่ขวดรีดเนาะครับมันจังบ่ หยิกพี่น้องมันจังบ่งอครับ มากัดหญ้าครับผม พี่น้อง เอาใหม่ๆเลยพี่น้องน่าจะเป็นบุญขึ้นนี่ครับ เห็นเขาขี่พี่น้อง ขี่ไว้พร้อมครับกัดหญ้าพร้อมขี่ไว้พร้อมพี่น้อง นี่ครับให้มันเด่นอยู่ทางไหนผมพี่น้อง เดี๋ยวนุ่มอีสานขอตัวใส่กลับให้มันเบิดกันเนาะพี่น้องเนาะมันค่ำแล้วครับ เดี๋ยวอยู่สี่หาหลังพี่น้อง เดี๋ยวนี้ค่ำกันครับผมนุ่มอีสานผมเดี๋ยวไฟมาเบียดมานำครับ มาพี่น้องครับผม หลังจากนุ่มอีสานใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่วงลวดใส่เบิดด้วยพี่น้องเดี๋ยวอยู่ หลายหลังอยู่ครับ บ่มีทางใส่ ใส่แต่กลับเบิดพี่น้อง สิบหลังครับ บุแรงมาบ่บุแรง
มากันนะ
เดี๋ยวบุแรงนุ่มอีสานดิพามาเบิ่งอีกรอบนึงครับแล้วก็รอบสองอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอาเบิ่ง ป้าไว้
ฮะ
ว่าอยู่บอกเอากลับมาใส่นี่
มีทางบ่
อยู่ฮอดโอ้โหเหลือ
บ่
ซ้อนสองซ้อนสาม
ไปพี่น้องครับผม
ถึงบ่วงถึงกลับเลยสิใส่นะ
พอมา พ่อกับนุ่มอีสานอีกเทียนนึงครับผม
เอาศอกมาแล้วมันแรงมาสั่นหมองหูมัน
มาครับผมมา จามบ่วงน้ำนุ่มอีสานครับ นุ่มอีสานว่าดิพามา เมื่อคืนนี้แหละพี่น้องครับทีมงานติดภารกิจครับ เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นน้ำนุ่มอีสาน รอบเช้าครับ มาสิคือบ่คือพี่น้อง แต่ก็เห็นวันนี้ก็เห็นห้อยกัดหญ้ากัดอันนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะไปครับ ไปเบื้องหลังแรกกันเลยพี่น้องไป ที่สวยก่อนพี่น้องครับผม เบื้องหลังแรกพี่น้องนี่ครับ หมายไว้พี่น้อง มีสารใส่ไว้นี่แล้วครับ เสร็จแล้ว พี่น้อง พี่น้องครับผม เป็นจังซี่ กลับลั่นนะซื้อพี่น้อง ห้อยกินพร้อมครับเตี้ยบุถือพี่น้อง นี่ครับผม นี่ห้อยแท้อยู่นะพี่น้องนี่ เป็นจังซี่ครับ หลังแรกก็แห้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม หลังแรกก็แห้วแล้วครับผม ไปครับหลังต่อไปพี่น้อง เบื้องหลังที่สองครับ นี่หนุ่มสารมาไว้ เฮ้ย พี่น้องหนุ่มอีสานเหลียวเห็นแล้วครับผม อ่านทำงานแล้วครับ นี่โอ้หนูน้อยพี่น้อง ลูกมันบอกครับนี่ อ่อนๆอยู่พี่น้องเพิ่งจะติดแล้วครับ เดี๋ยวหนุ่มอีสานปลดกันพี่น้อง หลังที่สองทำงานพี่น้องครับผม โอ้ลูกมันบอกพี่น้องครับ เฮ็ดตัวน้อยแท้ เมียนไปทางไหนน้อนี่ โอ้ยนี่หลังที่สามพี่น้องนุ่มอีสานใส่ว่วง ลวดไว้น้ำ สองสามหลังนี่แหละพี่น้องอยู่นี่ครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้คือมีแต่ลูกมันแท้ ใส่เดียวกันเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ใส่เดียวกันครับผม นี่ นี่ โอ้นี่พี่น้อง ใส่เดียวกันเลยครับ หมดกันหมดกัน น้อง เอียงอ่ะ คือติงยึกยึก อู้อู้พี่น้องพี่น้อง บักงี้ครับ นี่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  ติดขาครับติดขาครับบ่ตายพี่น้องบ่ตาย มา ฮึ ฮึฮึ นี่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 พี่น้อง บ่ทันตายครับ นี่ครับ โอ้หนูกำลังเป็นบ้าพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว สามแต้มแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่สวยงามครับผม เดี๋ยวหนุ่มอีสานจัดการกันเนาะพี่น้องเนาะอันตรายครับ นี่ครับผมสามแต้มพี่น้อง จัดการเรียบร้อยครับ เพิ่งไปเบิ่งมาจากหลังหนึ่งสองสามสี่สี่หลังครับ ได้มาสามแต้มเลยพี่น้อง ตัวเงี้ยตัวหนึงครับ ตัวเงี้ย เพิ่งจะตายพี่น้องหนุ่มอีสานเพิ่งจัดการพวกนี้นะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกหลังที่เหลือครับ เบิ่งหมองนี้ดู เดี๋ยวนะ ตรงไหนคุณบ่ อือนั่น นี่ บักไงอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับผม กับได้ผลครับ เออหน้าที่ว่าหน้าเราอัน บอกด้วยพี่น้อง ไอเอาเงี้ยมันไปตากแดดก่อนพี่น้อง หน้า เอฟ ซี เราก็ว่าได้ผลครับนี่พี่น้องบักงี้ครับ โมมีมดพร้อมพี่น้องนี่ครับ ที่ว่าหน้า เอฟ ซี บอกนุ่มอีสานเอาเอาไปตากให้มันแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมสวยงามครับ ไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหลังนี่พี่น้องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง บ่ตายครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ติดขาอีกแล้วพี่น้องเอ้า ติดแต่ขาแท้นี่นี่นี่ครับ โอ้แหลกเลยเลยพี่น้องเอ้ยนี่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 อีกครับผม เอาอีกแล้วครับ นี่บักนี้ครับบักนี้ ติดขาพี่น้อง นี่ครับผม อู้ใส่เดียวกันเลยพี่น้องนี่ครับ เออ มาแล้วพี่น้อง ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเงียสูตรนี้ครับโอ้ก็ขอขอขอบคุณ นานาที่เพิ่น ทักทายมาบอกนุ่มอีสานครับ เงียสูตรนี้ครับผม เอาตากแดดแล้วมันหอมดีพี่น้องมันบ่คือแบบสดๆครับผมก็ขอบคุณนานา เอฟ ซี เพิ่นครับที่แนะนำนุ่มอีสานมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวนุ่มอีสานจัดการกันพี่น้องนี่ครับ มาเบื้องหลังสุดท้ายบ่พี่น้องน่าจะสุดท้ายครับ ฮะ เอ้า สามหลังเหรอพี่น้องครับผม กลับลั่นเทพถือกอะเอ้าคือเป็นจังซี่ครับมีห้อยแท้ผมด้วยพี่น้อง นี่ครับ นุ่มอีสานใส่เป็นเปลี่ยนเลยหลังสุดท้ายนี่พี่น้อง นี่ครับผมห้อยแท้ เทพถือกลับ อืม ที่เป็นหนูอย่างไรพี่น้องน่าจะเป็นหนูน้อยครับ นี่ครับผม เดี๋ยว มองอีกหลังนึงพี่น้องวันนี้ ลวดบ่วงลูดครับ บ่วงลูดก็บอกพี่น้องนี่ครับ หมดทำงานเลยครับผม เบิดแล้วบ่น่าจะเบิดแล้วพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องครับ นี่ก็ถือว่ามัน พอสมควรพี่น้อง นี่ครับ มันพอสมควรเลยพี่น้องมือนี้ครับ ได้ใส่ อ้อๆสองตัวครับแล้วก็ใส่ เงี้ยๆเลยพี่น้องใส่เป็นเบาครับ ได้ปะ เบิ่งดูก่ะ ฮะ ไปพี่น้องคอยไปสรุปน้องนุ่มอีสานอีกเทียนึงครับ บ่ได้เลยติ ฮะพี่น้อง มาสรุป ผลงานกับนุ่มอีสานครับ ทีมงานก็ไม่ได้จากตัวหรอกพี่น้องเอ้ย ครับผม ติดขา ขาบวมเลย นี่พี่น้อง ใส่เอียบสามตัวครับ นี่ครับแล้วก็ลูกเอี้ยมันสองตัว อันนี้ลูกมันดอกพี่น้องนี่ ลูกหนูพุกครับ นี่ครับผม ใส่ สามตัวนี่โลกว่าด้วยพี่น้องนี่ ครับ หนูกำลัง เป็นเบ้าพี่น้อง กำลังเป็นเบ้าครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณนานา เอฟ ซี ครับที่ว่า แนะนำสูตรเงี้ยนุ่มอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ได้ผลพี่น้อง ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวนุ่มอีสานดี หาแนวปรับใส่เอาพี่น้องหาอหย่างผสมเอาครับ แค่แทบทุกอันเด้อเนี่ย เนี่ยมึง ร้านทำผู้ถือมึงเขียวห้อยเขียว ห้อยเขียวบอกไงพี่น้อง ผักร้านถักผู้ถือพี่น้อง ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ฝากติดตามคลิป หนุ่มอีสานต่อๆไปน้ำนะครับ ว่าหนุ่มอีสานนี่พาไปหาอยู่หากินเองอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปไอ้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ไปพี่น้อง ถือว่ามันครับ นี่ ไปครับผม ก็หนุ่มอีสานบ่ค่อยอยากมาบันไดพี่น้องพี่น้องเห็นห้อยบ่ครับ ไอ้อย่าบอกก่อนเด้อล่ะบังเอา นี่พี่น้องเห็นห้อยบ่ครับ ห้อยปูด้วยพี่น้องนี่ครับ มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ไอ้คนพื้นที่เพิ่นว่าครับ นี่ ฝุ่นห้อยพี่น้องห้อยห้อยปูครับ ปูลงมาพี่น้อง เอออย่างก็พ่อใหญ่ดิเออพ่อใหญ่บันไดนี่ห้อยพ่อใหญ่พี่น้องนี่ครับ ฝุ่น ใหญ่ก็มือนุ่มอีสานอีกพี่น้องนี่ครับห้อยครับผม นี่ ตีหน้านุ่มอีสาน บ่มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ครับ
กระสั่นคือที่พากันเรียน
จังซั่นนี่ได้พากันเรียนพี่น้องเอ้ย
ส่ง
เบิ่งห้อยเพิ่นกินอ้อยน้ำหนทางพี่น้องครับ พุ่นครับ ห้อยพ่อใหญ่กินอ้อยน้ำหนทางพี่น้องพุ่นแหลกเรื่อยๆเลยครับย่างไปนี่แล้วพี่น้องนี่
ปุ่นทางอ้อมปุ่นละ
ย่างไปนี่แล้วครับ
มีข้ามทางไปปุ่นพระเจ้า
ผู้ละที่อยู่ในป่อยนี่แหละนะ
โอ้ยไป
ไปพี่น้องไปเสียวครับผม
กูว่าบ่เอาฮอดรถให้กูว่าได้เรียน